สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณวิน
โอ้โห
สบายดีฮะ
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตา
คุณนายคุณตาอีกแล้ว
อ่ะคุณวินทักทายแฟนๆนิดนึงแล้วก็คนที่มารอเราตั้งแต่เช้าเลย
ได้เลยครับ ครับผมสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับผม
ค่ะอืม
ครับ
พร้อมไหมคะ วันนี้จะทำเมนูกาแฟด้วยกัน
พร้อมมากเลยครับจริงๆวันนี้มีเรื่องเล่าที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
ค่ะ
ยินดีครับ
เยอะ
อืม
มากมายเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ได้เลย เมนูวันนี้ครับคุณวินคุณลูกเกดชื่อว่า
ครับ
ice coconut foam latte
อือหืออือหือ
แสดงว่าเราต้องใช้แคปซูล coconut แล้วก็ใส่นมทำเป็นลาเต้
อืม
แต่วันนี้ลาเต้เรานมจะฟูปักกว่าปกติ
ค่ะ
อ่า
อุ๊ย เพราะว่าอะไรอ่ะ
อ่าเพราะเรามีเครื่องปั่นนมพิเศษจาก
อ๋อ
Nespresso เราจะปั่นนมให้ฟูมากกว่าเดิมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆเรา inspiration ครับก็มาจากคุณวินนี่แหละครับ เพราะว่าคุณวินก็คืออยู่ในวงการของขนมหวาน
ค่ะ
หรือว่า small bite หรือมาการอง ดังนั้นเนี่ย
อ่า
เมนูที่เป็นแบบนมนะครับ จะอร่อยมาก
ได้เลย
นะครับ
ใช้เป็นนม
ใช้เป็นนมครับ อันนี้ชอบใส่มา หกสิบมิลลิลิตร นะฮะคุณวินสามารถตวงได้เลยครับ
อ่าฮะ
อันนี้สามารถเทได้หมดเลยครับ
แบบนี้เลยนะคะ
นม นมต้องเย็นเลยครับคุณลูกเกดคุณวินเพราะว่าถ้านมไม่เย็นนะครับ
ต้องเย็น
ไขมันเขาจะตีไม่ฟู
อืม
นะครับ จากนั้นเราไป press ไปที่เครื่องครับ
ขั้นตอนก็คือเสียบลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็กดตรงไหนคะ
เครื่องนี้ครับ ถ้ากดครั้งเดียวครับคุณวินเขาจะทำเป็นนมร้อน
ครับ
แต่ถ้ากดค้างสามวิเขาจะ
อืม
ตายแล้วกดไปแล้วด้วยเดี๋ยวกดก่อน
เป็นการ กดใหม่ฮะกดค้างได้ฮะ
เดี๋ยวโทษนะฮะ
กดค้างสามวิฮะ
โอเคฮะ
หนึ่งสองสามถูกต้อง
อ๋อโอเคสีฟ้าแล้ว
อ่าเป็นสีฟ้าแล้วถูกต้องมือชับนิ่งแล้ว
ถูกแล้วเนาะ
อ่า
อุ่นเลย
เดี๋ยวไม่ทันคุณวิน
<laughs> คุณเลยเนาะ
อ่า
ครับผม
โอเค
ก็เครื่องนี้เขาใช้เวลาปั่นประมาณสัก สองถึงสาม นาที
สองนาที
ครับ
ระหว่างนี้ขอใส่น้ำแข็งในแก้ว
โอเคได้
ค่ะ
อ่า
เลยครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ
ครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ ก้อนครับคุณวิน
สามถึงสี่ก้อน
ใช่ครับ
ถ้าห้าก้อนนี่เป็นไรป่ะครับ
ก็ล้นครับผม
อ๋อล้นโอเค
<laughs> ลองดู ลองดู
โทษทีครับ
ได้เลยฮะอ่ะประมาณ
ประมาณนี้
สี่ถึงห้าก้อนประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้เราจะรอปั่นนมครับ
เมนูนี้ก็จะมีความเป็นโฟมใช่ไหม
มีความเป็นโฟมฮะ
โฟม
อ่า
ก็คือปกติแล้วอะทุกท่านสามารถเทนมได้เลยคนกาแฟได้เลย
นุ่ม
แต่ว่านมเขาไม่มีการตี ก็จะเป็นเหมือนเราเอานมผสมกับกาแฟ
ค่ะ
ครับ
ความ milky texture ของความเป็น smooth จะได้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืมมัน
ค่ะ
ฉะนั้น
จะนุ่มกว่าใช่ไหมครับละมุน
ถูกต้องฮะเครื่องนี้จะนุ่มกว่า แล้วเวลาดื่มนะฮะ ฟองนมจะติดที่ที่ริมฝีปาก
ปากริมฝีปากน่ารักไปอีก
แล้วก็อืมอร่อย
ทีนี้อย่างที่คุณช้าบอกว่าเหมาะสำหรับทานคู่กับขนม
โอเค
อยากจะให้เล่าถึงขนมมาการองนิดนึงได้ไหมคะว่าพิเศษยังไง
ครับ ครับผม ได้เลยครับก็ ครับผมจริงๆก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆครับแล้วก็ต้องขอโอกาสนี้ขอบคุณ
ครับ
Nespresso ด้วยที่ไว้วางใจแบรนด์สุรีนะครับผมจริงๆก็เป็นสอง flavor ของสุรีครับที่เรา
ครับ
develop มาเพื่อเอ่อโครงการนี้ของ Nespresso โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อมา pairing กับตัวกาแฟของ
ค่ะ
Nespresso ครับซึ่งเรามีสองรสชาติครับก็คือ Summer Sip นะครับแล้วก็ Coco Tango นะครับผมซึ่ง Coco Tango เนี่ยผมว่าเหมาะกับเมนูนี้มากๆเลย
อืม
ถูกต้องครับ
ครับ
อืม ชิมหรือยังคะ โอ
Coco
โอ้
Coco Tango จะเป็นมาการองที่
้
shell เป็นสีฟ้า
โอ้
ใช่เป็น shell
ด้านบนมีการโรย coconut flake
ค่ะ
ครับผม
เป็นผงมะพร้าว
โอ้โห
ใช่ครับ
ชอบมากฮะอร่อย
ครับส่วนตัวไส้ก็จะเป็น
แต่เห็นว่า
buttercream คาราเมล
ไส้คือทะลักมาก
นะครับ ทะลักมากนะครับแล้วด้านในเรายังสอดไส้เป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าข้าวพอง
ใช่ไหม
ข้าวพอง
ครับแล้วก็จะมีความกรุบกรอบเข้าไปเวลาที่เราเคี้ยว
โอ้ฟังแล้วมันแบบเข้ากันแน่นอน
ต้องครับ แต่ว่ามีอีกรสชาติหนึ่งเดี๋ยวไม่น้อยนะเขาก็ชอบเหมือนกัน
อันไหนอันไหน
ครับ
เป็น Summer Sip
ใช่ครับ
ข้างในจะมีเจลลี่พีชพอกัดแล้วมันจะดึงๆนะคุณวิน
อ๋อ
มันจะนุ่มๆ
ใช่ มันจะมี texture ข้างในครับตัวของ Summer Sip เนี่ยตัวครีมเนี่ยจะเป็นอาปริคอต
ครับ
นะครับผมก็จะนำอาปริคอตเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของครีมซึ่งรสชาติลงตัวมาก
ค่ะ อื
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามีบูธซูรีอยู่ทางด้านหลังด้วย
มนะคะ ที่ The Village สามารถไป
ครับผม ต้องครับ
ชิมกันได
ใช่หรือว่าจะขึ้นไปชั้นเจ็ดก็ได้ก็น่า
้นะคะ
อ่า
จะมีหลายรสชาติ
เออวันนี้จะแวะไปดูกิจการด้วยไหมคะ <laughs> ชั้นเจ็ดอ๋อ
ไม่บอก
โอเค ตอนนี้นมปั่นเสร็จเรียบร้อยพอดีครับ
เอาเสร็จแล้ว
โอเค
แต่ว่าวันนี้ก่อนเราจะเทนมมาแชร์เทคนิคให้กับคุณวินฮะ
ครับ
เทคนิคคือ
ปกติเวลาเราปั่นนมนะครับ
ครับ
นมเขาจะแยกฟองนมใหญ่ เม็ดใหญ่กับฟองนมเม็ดเล็ก เราต้องการให้เขา smooth เราจะวิธีการ swirl คือการคนฮะแบบนี้ฮะคุณวินเราใช้มือข้างถนัดจับฝาอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็มือซ้ายรองไว้ครับ
ใส่เอาไว้
โอเค
แล้วก็วนวนเข็มครับ
บน โอเค
แล้วก็เคาะสักสองทีครับ กึกกึกแล้ววนอีกรอบนึงฮะ
อืม
เพื่อให้นมเขาเข้ากันเป็นอย่างเดียว
โอ้โหไม่เคยรู้เทคนิคนี้เลย
โอเค
เรียบร้อยครับถูกต้องครับคุณวินถูก
เสร็จแล้ว
โอเคครับ
ต้อง
โอ้ง่ายมาก
จากนั้นเดี๋ยวเราเทลงใส่แก้วได้เลยครับ
อ่า
เอาละครับเทได้เลยครับ
อุ้ย มันเป็นแบบ smooth มากอุ๊ยตายแล้ว ของคุณวินเทของคุณวิน
ประมาณนี้พอครับ อ่า
เทเทลงมาเลยก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาต
ผมว่าผมต้อง
ค่ะ
อีกนะ
ผมต้อง swirl เพิ่มขึ้นนิดนึงฮะโอเค
อ่าต้องโซอีกฮะ
ต้องขออีก
ถูกต้องฮะอ่าเคาะเคาะเคาะ
ขออีก
โอเคโอเค
โอมอุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ออกนะฮะ
เอ้ย มันนี่มันฟูขึ้นจริงๆ
แล้ว
อ่าถูกต้องครับแบบนี้เลย
ด้วย โอ้ Amazing อ่ะโอ้ย
เก่งมาก
เป็นเพราะเคาะเหรอ เป็นเพราะเคาะแค่นั้นเลยเหรอ
ต้องเคาะเคาะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถัดมานะครับเราจะไปกดกาแฟ
ได้ครับ
อ่ะเชิญเลยค่
กันครับ
ได้ครับ
ะ ขออีกทีหนึ่งเป็น
เป็น
รสอะไรนะคะ
เป็นตัว Tropical Coconut Flavor Over Ice ครับ
โอเค ค่ะ
พวกนี้ใส่ใส่ไปแล้ว
เรากด ใส่ได้เลยครับ
ใส่เลย
แล้วก็กดปิด
กด
ไม่ทราบว่าตรงนี้ไฟเขาขึ้นเป็นไฟกระพริบไหมครับคุณวินหรือว่าขึ้นเป็นไฟ
เป็นไฟกระพริบ
ไฟ กระพริบครับ
อ่าเดี๋ยวรอให้เขา warm เสร็จนะครับผมอ่าถ้าเขานิ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ปกติแคปซูลเนี่ยครับคุณวินเขาจะออกมาที่ปริมาณ
ครับ
สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร ค่อนข้างเยอะฮะ
ค่ะ
ครับ
Nespresso ครับได้ develop เทคโนโลยีเยอะขึ้น ด้วยการกด สอง ครั้งพร้อมกัน เรียกว่า Double Bottle
อ่า
ไซส์กาแฟจาก สองร้อยสามสิบ จะ down เหลือ แปดสิบมิลลิลิตร
ครับ
อ่า
เพื่อให้ coconut เข้มข้นมากกว่าเดิม
ค่ะ ค้างแล้ว
เราจะกด สอง ทีเลยครับ กึกกึก
กึกกึกอ่า
ขึ้นเป็นไฟสีเขียวไหมครับคุณวิน
ขึ้นค่ะ
ขึ้นครับ
ถูกต้องครับ เป็นไฟสีเขียวแบบนี้ กาแฟจะสกัดมาเพียง แปดสิบมิลลิลิตร
อืม
สังเกตครับคุณวินนมเขายังไม่ยวบเลยยังฟูอ่ยู่
ตื่นเต้น ใช
ยังฟูอยู่เลยครับ
ดีมากเลยอ่ะ อุ้ยของคุณชาร์ปมาแล้ว คุณวินมาแล้ว
มาแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวกาแฟคุณวินจะเป็น layer เป็นชั้นสวยงามมาก
หอมอ่ะ <laughs> พยายามโกยกลิ่น
พี่ลูกเกดชอบกลิ่น coconut
กลิ่นดีมาก
มีความสุขมากเลยเวลาไปไหนเราได้กินกาแฟ ปกติคุณวินชอบดื่มกาแฟเวลาไหนมากที่สุดคะ
เรียกว่าเป็นเป็นแฟนเป็นคอกาแฟเลยดีกว่าครับคือทุกวันที่ตื่นมาสิ่งแรกที่จะต้องทำคือจะต้องไปที่เครื่องนี้ที่บ้านผมก่อนแล้วก็ไปกดเพื่อมาทำกาแฟของเราทุกเช้าครับแต่ระหว่างวันเราก็โอเคหาทานอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณสองแก้วครับ
ช่วงไหนของของของวัน ของกาแฟ อืม อืม ค่ะ โอ้โหก็เยอะนะ
ใช่
ก็เป็นคอกาแฟตัวจริงนะสองแก้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่าคุณวินของคุณวินใกล้เสร็จแล้วครับ
โอเค
ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแบบตกแต่งด้วย
เรียบร้อย
มีตกแต่งเหมือนกันครับ
อีกไหมคะ
เพราะว่าเพื่อให้เข้ากับมาการองของคุณวิน เพราะเขามีตัว
ค่ะ
coconut flake วันนี้เช้าก็เตรียมตัว coconut flake มาด้วยกันฮะ
อ่า เชิญเลยค่ะ
อ่าเรียบร้อยฮะ
โอเค
หอมที่สุด
เสร็จครับอ่าลองลองโชว์คุณผู้ชมหน่อยครับว่ากาแฟเราแบ่งเป็น
ไหนโชว์
layer สวยงามมากเลยครับ
เก่งมากสวยนะ <laughs> โอ้ เก่งมาก
อ่า สุดท้ายครับตกแต่งด้วยผงกะเพราครับคุณวินใช้
อ่ะ
ได้เลย
ช้อนสั้นได้เลยครับ
ผงนะ
เราก็จะโรยลงได้เลยครับ
โรยให้ทั่วไหมคะ
โรยให้ทั่วได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ทำหกได้นะครับคุณวิน เพราะว่า เราจะโรยให้ทั่วเลยครับ
รอครับ โอ้โหงานถนัดเลยครับทำพวก
ทำหกอ๋อหกเยอะไปนิดนึงฮะแซวเล่นฮะเรียบร้อย
อ๋อ
อ่า
ครับคุณวิน
เออ
ต่อไป
ice coconut foam latte นะครับอ่าเรียบร้อย
เสร็จแล้
เสร็จแล้วครับคุณวินเรียบร้อย
ว ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวินหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้คุณวินไปถ่ายรูปฝีมือของเรานะคะ โอ้โห ขอบคุณคุณชาร์ปด้วยในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชาร์ปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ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 
เดี๋ยวถ่ายรูปกันช็อตหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกซีนหนึ่งเราจะให้เขาดาวแล้วก็ชนแก้ว